ตอนที่ 34 ตั้งแคว้นตอนแรก ฝ่าบาททรงมีพระราชโองการแต่งตั้งให้องค์หญิงสี่เป็นตัวแทนเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างแคว้นด้วยการเสด็จไปที่แคว้นฝางเพื่อไปอภิเษกกับท่านอ๋องหลี่ซื่อหมิ่นแต่องค์หญิงสี่ทรงไม่อยากอภิเษกจึงขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทในกลางดึกของคืนหนึ่ง มีอะไรอย่างนั้นหรือองค์หญิงสี่ฝ่าบาททรงสงสัย เสด็จพ่อเพคะได้โปรดอย่าส่งลูกไปที่แคว้นฝางเลยนะเพคะ องค์หญิงสี่ทรงคุกเข่าขอร้อง รีบลุกขึ้นเร็วเข้าว่าแต่เมื่อ3 ปีก่อนเจ้าก็เคยไปที่แคว้นแห่งนี้มาแล้วเจ้านั้นเคยบอกว่าเจ้าชอบที่นั่นมากและอยากไปอยู่ที่นั่นไม่ใช่หรือฝ่าบาททรงแปลกพระทัย แต่ตอนนี้ลูกไม่อยากอยู่ที่แคว้นฝางอีกต่อไปแล้วเพคะองค์หญิงสี่ราช คงไม่ได้หรอกเพราะท่านอ๋องหลี่ซื่อหมินได้เจาะจงเลือกเจ้าฝ่าบาทตรัส ได้โปรดอย่าส่งลูกไปเลยนะเพคะเสด็จพ่อทรงจะให้ลูกไปอภิเษกกับท่านอ๋องที่แคว้นเหลียวก็ได้นะเพคะองค์หญิงสี่ทรงยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปที่แคว้นฝาง แต่องค์หญิงห้าได้อาสาไปที่แคว้นเหลียวแล้วนี่ฝ่าบาทตรัส สลับลูกกับน้องก็ได้นี่เพคะยังไงท่านอ๋องแห่งแคว้นเหลียวก็ทรงไม่ได้เจาะจงเลือกใครอยู่แล้วองค์หญิงสี่ทรงเสนอ เจ้ากลัวอะไรกันแน่เจ้าไปทำอะไรไว้อย่างนั้นหรือเหตุใดถึงไม่ยอมไปแคว้นฝางฝ่าบาททรงสงสัย คือว่าลูกองค์หญิงสี่ทรงอ้ำอึ้ง บอกมาไม่งั้นพ่อจะไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นฝ่าบาททรงเค้นถาม คือลูกเคยใช้มีดสั้นฟันไปที่พระปรางของท่านอ๋องจนท่านอ๋องทรงเสียโฉมเพราะลูกเพคะองค์หญิงสี่ทรงยอมรับ อะไรนะนี่เจ้ากล้าทำแบบนั้นได้อย่างไร ฝ่าบาททรงตกพระทัย ก็ตอนนั้นท่านอ๋องทรงไม่รับรักลูกลูกก็เลยเจ็บแค้นเลยเผลอทำร้ายพระองค์ไปเพคะองค์หญิงสี่ตรัสทั้งน้ำตา ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วเหตุใดท่านอ๋องถึงทรงเจาะจงเลือกเจ้าล่ะฝ่าบาททรงไม่เข้าพระทัย ท่านอ๋องทรงต้องการแก้แค้นลูกเพคะเมื่อ3 ปีก่อนหลังจากลูกทำร้ายพระองค์พระองค์ทรงตั้งสัจจะว่าหากพบลูกอีกครั้งพระองค์ทรงจะทำให้ลูกทุกข์ทรมานให้สมกับที่ลูกได้ทำร้ายพระองค์ไปแบบนั้นเพคะองค์หญิงสี่ทรงเล่า เจ้าได้ก่อเรื่องใหญ่ไปแล้วจริงๆเอาละวันพรุ่งนี้พ่อจะจัดการทุกอย่างเองเจ้าไปนอนพักผ่อนเถิดฝ่าบาทตรัส ทรงจะช่วยลูกใช่ไหมเพคะองค์หญิงสี่ตรัสถามยังมีความหวัง พ่อต้องตรองดูก่อนค่อยว่ากันเจ้าไปได้แล้วฝ่าบาททรงขอเวลาในการพิจารณาไตร่ตรอง หม่อมฉันทูลลาเพคะ องค์หญิงสีทรงคารวะและเสด็จออกไปจากห้องทรงงานของฝ่าบาท เช้าวันรุ่งขึ้น องค์หญิงห้าทรงถูกเรียกตัวให้เข้าเฝ้าฝ่าบาทเป็นการด่วน ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ องค์หญิงห้าทรงคารวะฝ่าบาท พ่อจะเปลี่ยนให้เจ้าไปอภิเษกกับท่านอ๋องหลี่ซื่อหมินแห่งแคว้นฟางแทนเสด็จพี่ของเจ้าก็แล้วกันฝ่าบาทตรัสวัตถุประสงค์ ไม่ได้นะเพคะ องค์หญิงห้าทรงไม่ยอม ทำไมหรือว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเจ้าได้ก่อเรื่องเหมือนเสด็จพี่ของเจ้าฝ่าบาททรงระแวง เสด็จพี่ก่อเรื่องอะไรหรือเพคะ แม้เมื่อ3 ปีก่อนองค์หญิงห้าได้เสด็จไปแคว้นฝางพร้อมกับเสด็จพี่สี่แต่พระนางก็ทรงไม่รู้เรื่องของเสด็จพี่สี่เลยสักนิด ช่างมันเถอะ ตกลงตามนี้ก็แล้วกันฝ่าบาททรงตัดบท ไม่ได้นะเพคะ ในเมื่อท่านอ๋องทรงรักเสด็จพี่สี่ทำไมเสด็จพ่อถึงทรงไม่ส่งเสริมท่านอ๋องล่ะเพคะ องค์หญิงห้าทรงไม่เข้าพระทัย จะใช่ความรักแน่หรือฝ่าบาททรงกังวล ในเมื่อท่านอ๋องทรงเจาะจงเลือกเสด็จพี่สี่ไปแล้ว หากพระองค์ทรงกระทำการที่เป็นการขัดพระทัยท่านอ๋อง มันจะไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นหรือเพคะ องค์หญิงห้าทรงกังวลเช่นกัน เอาเป็นว่าพ่อจะส่งองค์หญิงสี่ไปอภิเษกกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเหลียวแทนเจ้า ส่วนเจ้าก็ไปที่แคว้นฝางแทนนาง หากท่านอ๋องหลี่ซื่อหมินไม่ทรงโปรดเจ้า ก็ให้เจ้าเดินทางกลับแคว้นฉิน โดยที่พ่อจะส่งองค์รัชทายาทไปช่วยเจรจาด้วยดีไหมฝ่าบาทตรัส ก็ได้เพคะ องค์หญิงห้าทรงเบาพระทัยที่มีองค์รัชทายาทร่วมเสด็จไปที่แคว้นฝางด้วยกัน เอาละจงเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วฝ่าบาทตรัสเพคะ องค์หญิงห้าทรงยอมทำตามรับสั่ง องค์รัชทายาทจึงทรงจำต้องพักเรื่องการไปรับตัวเหรินซวงกลับวังในฐานะพระชายาไปก่อน เพราะพระองค์ทรงจะต้องเสด็จไปที่แคว้นฝางกับองค์หญิงห้าเพื่อช่วยเจรจาในกรณีที่ท่านอ๋องอาจทรงกิ้วที่องค์หญิงสี่ทรงตัดสินพระทัยอภิเษกกับท่านอ๋องแห่งแคว้นเหลียว และอาจทรงไม่พอพระทัยที่ต้องอภิเษกกับองค์หญิงห้าแทน ณร้านขายของเก่าหมายเลข50ของเก่าชิ้นสุดท้ายคือครีมบัวหิมะและมีแต่คนอยากได้ แต่ผู้คนเหล่านั้นต่างจับได้ไม้เซียมซีว่าไม่ใช่เจ้าของ แบบนี้พวกเราจะขายของออกได้อย่างไรกันเหรินซวงบ่น เครื่องรางก็ขายหมดแล้ว ท่านหมอดูก็ไปดูดวงที่เมืองอื่นแล้วด้วย จะทำอย่างไรดีล่ะเจ้าคะ หวนเจินกังวล เพราะอีกไม่นานสามีของนางก็จะมารับตัวนางไปอยู่ที่สำนักเหมือนฟางในฐานะอาจารย์หญิง พวกเราก็แอบขายไปโดยที่ไม่ต้องจับไม้เซียมซีสิเรินโซเสนอแนะ ข้าจับตาดูพวกเจ้าอยู่นะ ท่านป้าเหวยลู่เดินเข้ามาได้ยินพอดี ท่านป้าเหวยลู่เรินทรงตกใจ กติกาก็ต้องเป็นกติกาสิ การค้าขายสิ่งใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือความซื่อสัตย์ หากเจ้าไม่มีสิ่งนี้ เจ้าก็จะขายของได้ไม่นาน เพราะลูกค้าหรือแม่ค้าด้วยกันอาจไม่เชื่อใจหรือไม่ไว้วางใจเจ้า ท่านป้าหวยลู่สอน สักพักลูกค้าที่สวมหน้ากากก็เข้ามาในร้าน เชิญเจ้าค่ะ ทวนเจิ้นเดินออกไปต้อนรับ ได้ข่าวว่าร้านนี้ขายครีมบัวหิมะของหมอเทวดาผางฉี ใช่ของแท้หรือไม่ ชายสวมหน้ากากถาม แน่นอนสิเจ้าคะ ก็ต้องเป็นของแท้อยู่แล้ว ท่านป้าหวยลูกกล่าว หากเป็นของแท้ เจ้าจะต้องพิสูจน์ด้วยการตามข้าไปที่แคว้นฝาง และทายาให้ข้าด้วย ถ้าข้าหายข้าถึงจะยอมเชื่อ ชายสวมหน้ากากไม่ไว้ใจ ท่านทาเองไม่ได้หรือเจ้าคะหวนเจินสงสัย หากแผลบนหน้าข้าไม่หาย เจ้าจะได้รับผิดชอบไงล่ะชายสวมหน้ากากไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบ รับผิดชอบยังไงเจ้าคะหวนเจินสงสัย พวกเจ้าก็ต้องเป็นข้ารับใช้ข้าเป็นเวลา1 ปีนะสิชายสวมหน้ากากกล่าว การซื้อของในร้านนี้มีเงื่อนไขว่าท่านจะต้องจับไม้เซียมซีก่อนว่าท่านมีโอกาสได้เป็นเจ้าของครีมบัวหิมะหรือไม่ด้วยนะเจ้าคะหวนเจินอธิบาย ชายสวมหน้ากากจับไม้เซียมซีก็พบว่าข้าได้เป็นเจ้าของงั้นข้าซื้อได้แล้วใช่หรือไม่ ผู้หญิงสามคนมองหน้ากันว่าใครจะเป็นผู้ติดตามชายสวมหน้ากากไป จับไม้สั้นไม้ยาวก็แล้วกัน ใครได้ไม้สั้นที่สุดก็เป็นคนติดตามเขาไปที่แคว้นฝางเรินซวงเสนอ ข้าแก่แล้ว ข้าขอจับก่อนก็แล้วกัน ดังนั้นท่านป้าเหวยลู่จึงจับได้ไม้ยาวที่สุด หวนเจินจับเป็นคนที่สอง นางนั้นได้ไม้สั้นที่สุดก็เลยบ่นว่า ถ้าซันชุยสามีของข้ากลับมาไม่เจอข้าจะทำยังไงดีละเจ้าคะเรินซวงถอนหายใจจากนั้นก็กล่าวว่า ฮ่าข้าไปเองก็แล้วกัน แล้วไปแคว้นฝางเมื่อไหร่งั้นหรือเจ้าคะ วันพรุ่งนี้ข้าจะนำรถมารับเจ้าก็แล้วกัน เตรียมตัวเดล่าชายสวมหน้ากากชำระค่าสินค้า และหยิบกระปุกครีมโบหิมะเก็บไว้กับตัว จากนั้นก็เดินจากไปทันทีเรินซวงก็เลยกระซิบถามท่านป้าว่า ครีมบัวหิมะใช่ของแท้หรือเปล่าเจ้าคะครีมนั้นสกัดจากบัวหิมะจริงๆ แต่หมอเทวดาผางฉีไม่ได้เป็นคนทำ ข้าไปขอให้หมอเหมยซูช่วยผลิตครีมมาให้ข้าต่างหาก ท่านป้าเหวยลู่สารภาพ อะไรนะ แล้วมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าเจ้าคะเรินทรงตกใจและคิดในใจว่า ไหนว่าต้องรักษาความซื่อสัตย์ไว้ไงล่ะ มันเป็นวัวหิมะเหมือนกันสรรพคุณก็ไม่น่าจะต่างกันมากนักหรอกท่านป้ากล่าว แต่มันอาจมีสูตรผสมอะไรบางอย่างที่ช่วยทำให้แผลเป็นหายได้อย่างรวดเร็วก็เป็นได้นะเจ้าคะ เรินซวงกังวลหนักมากเพราะยังไงครีมก็ไม่ได้มาจากหมอเทวดาผางฉี เจ้าก็เสี่ยงดวงดูก็แล้วกันหากไม่ได้ผลเจ้าก็แค่เป็นข้ารับใช้เขาสัก1 ปีก็เท่านั้นเองท่านป้ากล่าวอย่างไม่ยี่ระ ทำไมท่านไม่ไปเองล่ะเจ้าคะเรินซวงไม่ยอม ข้าจะต้องไปเสาะหาสินค้าจำนวน100 ชิ้นเพื่อใช้เป็นสินค้าในร้านขายของเก่าหมายเลข100ไงล่ะท่านป้าจะต้องปรับร้านใหม่ มีคนติดหนี้ท่านหรือเจ้าคะเรินซวงสงสัย ก็อดีตพ่อบ้านตระกูลเจ้าไงล่ะท่านป้ากล่าว เขาติดหนี้มหาศาลเลยงั้นหรือเจ้าคะเรินซวงเห็นว่าเขาต้องขายสินค้าให้ท่านป้าตั้ง100 ชิ้น กรรมตามสนองนะเขาเคยโกงเจ้าผ่านไปไม่นานเขาก็ถูกโกงจนหมดตัวเขาเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายแต่ข้าช่วยห้ามเขาไว้ได้ทันท่านป้ากล่าว ท่านไม่กลัวเขาโกงท่านหรือเจ้าคะเรินซวงสงสัย เขาไม่กล้าโกงข้าหรอกเพราะข้าเป็นคนกว้างขวางหากเขาโกงข้าจริงข้าก็แค่เป่าประกาศให้พ่อค้าแม่ค้าทั่วทั้งแคว้นต่อไปก็จะไม่มีใครหน้าไหนกล้าทำการค้ากับเขาอีกท่านป้าไม่กลัว หวังว่าเขาจะสำนึกผิดได้นะเจ้าคะเรินซวงเคยนับถือท่านพ่อบ้านและอยากให้เขาสำนึกผิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ณท่าเรือสำเภา เรินซวงได้ติดตามชายสวมหน้ากากจนมาถึงท่าเรือเดินทะเล พวกเราต้องเดินทางโดยเรือหรือเจ้าคะเรินซวงสงสัย ใช่แล้วเจ้ากลัวงั้นหรือชายสวมหน้ากากกล่าว ไม่ได้กลัวหรอกเจ้าค่ะแต่ข้ากลัวเจอคนรู้จักแต่ก่อนข้าเคยเป็นแม่ค้าติดต่อค้าขายผ้าระหว่างแคว้นเรินซวงมองไปโดยรอบ เจ้าก็ใช้ผ้าปิดบังครึ่งหน้าไว้สิชายสวมหน้ากากแนะนำ ก็ได้เจ้าค่ะเรินซวงยอมทำตาม เมื่อเรินซวงเข้ามาในห้องพักของฝ่ายชายนางก็เลยว่า ว่าแต่ตอนนี้ท่านแกะหน้ากากออกสิข้าจะได้ทายาให้ไงเจ้าคะ ชายสวมหน้ากากยอมแกะหน้ากากออกก็พบว่าเขาเป็นคนหล่อเหลามากเสียแต่ที่แก้มขวามีรอยมีดบาดเป็นทางยาวเท่านั้น ระหว่างที่ทาเรินซวงก็เลยถาม ท่านไปโดนอะไรมางั้นหรือเจ้าคะ มีคนใช้มีดสั้นฟันไปที่ใบหน้าของข้าชายสวมหน้ากากเล่า ใครกันที่โหดร้ายขนาดนี้เจ้าคะเหรินซวงสงสัย ว่าที่ฮูหยินในอนาคต ชายสวมหน้ากากกล่าวสั้นๆ อะไรนะ ท่านไม่แค้นนางบ้างเลยงั้นหรือเจ้าคะเหรินซวงสงสัยอีก เพราะนั่นคือคนที่จะต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน แค้นสิ เราจะทำให้นางถูกทรมาน คอยดูกันแล้วกันชายสวมหน้ากากกล่าวอย่างเจ็บแค้น ท่านจะแก้แค้นนางยังไงเจ้าคะเหรินซวงอยากรู้ ล้มงานแต่งงานกลางคันไปไงชายสวมหน้ากากกล่าว ทำแค่นางรู้สึกเสียหน้าหรือเจ้าคะเหรินซวงคิดว่าเป็นการแก้แค้นในสถานเบาจริงๆ แค่นั้นก็พอแล้ว โดยข้าจะบอกนางว่าข้าจะแต่งงานกับเจ้าแทนชายสวมหน้ากากกล่าวแผน อะไรนะ ไม่ได้นะเจ้าคะเหรินซวงรีบปฏิเสธ ทำไมล่ะ ในเมื่อเจ้าก็โสดไม่ใช่หรือชายสวมหน้ากากสงสัย คือข้าอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระมากกว่าเจ้าค่ะเหรินซวงกล่าวอ้าง ในเมื่อเจ้ายังไม่มีใครข้าก็มีสิทธิ์ชายสวมหน้ากากไม่ยอมแพ้ ข้ามีชายในดวงใจแล้วเจ้าค่ะเหรินซวงใช้ข้ออ้างใหม่ เขาเป็นใครชายสวมหน้ากากอยากรู้ ท่านไม่รู้จักเขาหรอกเจ้าค่ะเหรินซวงไม่รู้ว่าจะแอบอ้างใครดี แค่แสดงละครแกล้งเป็นคนรักของข้าก็เท่านั้นเองชายสวมหน้ากากกล่าว อีกแล้วงั้นหรือ เหรินซวงเริ่มเบื่อชีวิตที่ต้องแสดงละครตบตาผู้อื่น หมายความยังไงชายคนนั้นก็ให้เจ้าแกล้งแสดงเป็นคนรักของเขาเหมือนกันงั้นหรือชายสวมหน้ากากคาดเดา เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะเหรินซวงรีบปฏิเสธ ข้ามีหญิงในดวงใจแล้วเหมือนกันชายสวมหน้ากากกล่าวบ้าง นางเป็นใครและสวยมากไหมเจ้าคะเหรินซวงอยากรู้ นางสวยสู้เจ้าไม่ได้ก็จริงแต่นางเป็นคนดีหญิงทนงมีศักดิ์ศรีพึ่งพาตัวเองไม่ง้อชายหน้าไหนเสียอย่างเดียวก็คือ นางยอมสหายแทบทุกอย่างไม่ว่าสหายของนางจะเป่าหูอะไรนางก็เชื่อไปหมดชายสวมหน้ากากกล่าวถึงความหลัง ตอนนี้เจ้าก็ยังลืมนางไม่ลงสินะเจ้าคะเหรินซวงมองออก ไม่มีวันลืมมากกว่าข้าก็ได้แต่ภาวนาขอให้ได้เจอนางอีก ชายสวมหน้ากากยังคงมีความหวัง ด้วยแรงอธิษฐานของเจ้า เจ้าต้องได้เจอนางอย่างแน่นอนเจ้าค่ะเหรินซวงกล่าว ข้าเองก็หวังเช่นนั้นชายสวมหน้ากากยังคงรอคอยหญิงในดวงใจผู้นั้น งั้นข้ายอมแสดงละครแกล้งเป็นคนรักให้เจ้าก็ได้เพื่อที่เจ้าจะได้สมหวังในความรักกับหญิงผู้โชคดีคนนั้นไงเจ้าคะเหรินซวงยอมใจอ่อน ขอบใจมากนะชายสวมหน้ากากยิ้มบางๆแต่ส่วนลึกในใจของเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะหญิงผู้นั้นเป็นชาวแคว้นฉินและไม่มีทางรู้เลยว่านางไปอยู่ส่วนไหนของแคว้นฉิน พอถึงวันที่ 5ของการอยู่บนเรือ ครีมใช้ได้ผลจริงด้วย รอยแผลเป็นได้เลือนไปหมดแล้วเจ้าค่ะเรือนทรงดีใจที่ครีมใช้ได้ผลจริงๆ สมกับเป็นครีมของหมอเทวดาผางฉีชายสวมหน้ากากกล่าว เรือนทรงยิ้มแย่ๆเพราะนี่เป็นครีมของหมอเหมยซูและคิดในใจว่า ไม่คิดว่าหมอเหมยซูจะมีความสามารถมากมายเช่นนี้ และแล้วเรือสำเภาก็เดินทางไปถึงแคว้นฝาง แต่พอทั้งสองก้าวสู่ท่าเรือ ทุกคนตรงบริเวณนั้นต่างคุกเข่าทำความเคารพชายสูงศักดิ์ ถวายบังคมพะยะค่ะ ถวายบังคมเพคะท่านอ๋อง ทุกคนบริเวณท่าเรือกล่าว อะไรนะ พระองค์คือท่านอ๋องหลี่ซื่อหมิ่นแห่งแคว้นฝางหรือเพคะเรือนทรงจำต้องคุกเข่าตามผู้อื่น ถูกต้องแล้ว ท่านอ๋องหลี่ซื่อหมิ่นทรงยอมรับ ขอประทานอภัยเพคะหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่เรือนทรงกล่าว ไม่เป็นไรเราไม่ถือสา ขอเพียงเจ้าจงรักษาสัญญายอมเล่นละครตบตาชาวแคว้นฉินที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้ ท่านอ๋องทรงทวงสัญญา ใครคือชาวแคว้นฉินหรือเพคะเรือนทรงสงสัย องค์หญิงสี่และองค์รัชทายาทท่านอ๋องตรัส องค์รัชทายาทเสด็จมาด้วยหรือเพคะเรือนทรงตกใจ เพราะนางกำลังจะเจอโจทย์เก่า ทำไมงั้นหรือ ท่านอ๋องทรงสงสัยเปล่าเพคะเรือนทรงคิดในใจว่า องค์รัชทายาททรงจำข้าไม่ได้หรอก